กลางคืนจะอยู่ในคอกหรือผูกไว้ในป่าช้างแคระ
อะไรนะคะ
คู่แข่งเต้านี้นะคะเพราะว่าเราจับช้างเชือกอื่นมาด้วยแล้วก็อย่าไปเข้าใกล้น้องเลย
มีนงมีนาอีก เป็นไงบ้างคุณหมอมาดูหรือยังน้องจ๊อบ
คุณหมอดูแล้วว่าไงบ้างเธอ
คุณหมอว่าจะได้พ่อง
นี่ผมกับพุ่งเหมือนกัน
อ๋อเหรอถามควานเปิ้ลไหม
ไม่ต้องไปถามคุณหมอ
ควานเปิ้ลจะรู้ไหม
ไปขึ้นมาไว
ขึ้นมาบ่อยอยู่ใช่ไหม น่าจะมี
อ๋อ
หัตถการแหละ
เกือบทุก2 ชั่วโมงนะครับ
เอ็นดูเนี่ยตัวน้อยเนี่ย
เพราะว่าน้องน้อยมากน้องตัวเล็กมากนะคะ4 เดือน
4 เดือน4 เดือนเอง
5 เดือน 27เนี่ย
จะ5 เดือนวันที่27เนี้ย
อ๋อย
อีกไม่กี่วันจะ5 เดือนแล้วค่ะ
กับน้ำโชคน้ำโชคดูตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า
น้ำโชคดูตัวใหญ่
น้ำโชคกี่เดือน7
น้ำโชคเหรอ
ตอนที่มารักษา
7-8 เดือนหรือเปล่า
ตอนที่มารักษากี่เดือน
โอ้โหตอนที่มารักษาประมาณเนี้ย 5-6 เดือน
ห้าหกเดือน
ตัวน้อยมากแม่จุนจุนตัวเล็กจิ๋ว
น่ารัก น่ารักมากเลย
น้องชื่อเจือจุนนะคะมาจาก คาเฟ่ของน้องช้างที่เชียงใหม่ คาเฟ่ Elephant ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะถ้าจะคาเฟ่
ถามพี่ควานได้ไหม
Elephant พี่ควานสวัสดีค่ะ น้องมาจากไหนคะ
ลากกาแฟครับ
ร้านกาแฟก็คือ
อ๋อ
คาเฟ่ Elephant ที่เชียงใหม่เนาะคุณหมอบอกว่าน้องเป็นยังไงบ้างคะ
จีบดาครับ
อะไรนะ
จีบดา
ฉีดตาฉีดตาเหรอคะ
จีบดา
เจ็บตา
เจ็บตาอ๋อ
เจ็บตา
ตอนนี้อาการโอเคขึ้นไหม
อ๋อ โอเคขึ้นไหมคะตอนนี้น้องดีขึ้นไหม
ไม่เห็นน่ะ
ดี
ดีขึ้นนะคะ
ดีครับ
แต่ดีที่เขาไม่ซึมไงวันที่มาก็ไม่ซึมแต่ดวงตายังขาวอยู่เห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวขอดูตาหน่อยเนาะ
อย่าเป็นอะไรกับกระจกตานะตาจะบอดนะหนู
น่ะ น่า ขอให้เป็นแค่ข้างนอก
เอ้ยแต่ว่า เขาเรียกอะไรไอ้สีขาวๆมันดูเล็กลงนะ
อืม
สังเกต
มันต้องเห็นใกล้ๆอ่ะไม่เห็นว่าเล็กลงหรือเปล่าแต่รู้ว่าเป็นดวงอยู่
แต่วันนั้นอะก็คือเหมือน
ขาวฝ้าเต็ม
ทั้งตาเลย
น่าจะมีหมอนวดที่พี่ทุอยู่เดี๋ยวไปลองไปถาม
เดี๋ยวต้องลองไปถามดูว่าอาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ
เออ เดี๋ยวลองไปถามอาการน้องเจือจุน
ติดเชื้อระดับไหนอย่างไรเป็นบริเวณไหน
เอาลูกสาวของพ่อแดนสยามเหรอคะ
ใช่ใช่ลูกสาวของพลายแดนสยาม
ที่ว่าแดนสยามที่เอาต้นไม้ที่ขวางถนนออกไปใช่ไหมอะ
เอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ารู้จักเขาตอนน้ำท่วมช่วยแชร์เขาไงให้ช่วยปังเขานั่นแหละตอนน้ำท่วมอ่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
นั่นสยามปังไหนนะ
ก็เนี่ยกะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวกันแต่อันเนี้ยอยู่ร้านกาแฟแต่แดนสยามจะเหมือนเขาแยกกันไปคนละที่หรือเปล่า
ย่อส่วนจุนจุนไว้แค่นี้ได้ไหม
จริงแม่ถ้าย่อได้นะก็จากย่อทุกเชือกแหละมีนงมีนาย่อหมดแหละแม่
เออเนาะเอาดูดูนี่เห็นไหม
ไฟฉายย่อส่วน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 
คันหูคันหู
นี่ออกอย่างนี้ไปตลอดใช่ไหม
คือตัวยะ
เออแต่น่ะอยากเลี้ยงนะ
ถ้าช้าง นี่ถ้าช้างตัวแค่นี้คือปันว่าคิดว่าน่าจะมีคนเลี้ยงเยอะอยู่อ่ะ
จะเอาเลี้ยงนะ เออเลี้ยงอยู่บ้านเลยนะ มาแค่อีก
เธอฮิปโปแคระยังมีเลย
อืม
ใครก็ได้ช่วยผสมช้างแคระให้เราหน่อยเอาตัวนี้พอเอาแค่นี้เอาตัวแค่นี้พอช้างแคระ คู่แข่งเต้าหมูเด้ง
<laughs>
<laughs> มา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 หมูเด้งหมูเดเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมู เด้งหมูเด้ง เพลงนี้ยังหลอนอยู่ในหัวเลย
เพลงนี้ยังหลอนหูอยู่ แดนสยามกลับบ้านชัยภูมิแล้วค่ะอ๋อ
อ๋อ ใช่ต้นไม้ช้างที่เอาต้นไม้ออกใช่ใช่ใช่
เหมือนเขาแค่มาผสมเหรอ แล้วก็กลับเหรอ มีนาย่อไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> ไม่น่าได้แล้วแม่ไม่ได้แล้วนะ
มีนาเป็นเด็กยักษ์แม่
เด็กยักษ์จริงตัวใหญ่มาก
ถ้าไปเทียบกับน้องกัญญานะตกใจมากเลยอะ
คือตกใจมากเพราะว่าเขาบอกว่าอายุเท่าๆกันกับกันอายุเท่าๆกันกับมีนาเลยครับวันนั้นถามพี่พรแล้วว่าฮะเท่ากันเลยเหรอคะไซส์ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
เออ
อ๋อพี่หนึ่งควานของสุพรรณเคน
น่ารักจังเลยอะ
จองคิวอาบน้ำที่แอดจุ้ยได้ไหมคะจริงๆแจ้งมาในเพจเลยก็ได้แม่เดี๋ยวปปแจ้งลงตารางให้นะคะ
แจ้งมาในเพจค่ะแม่แจ้งใน inbox ในเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะอย่าไปผิดเพจนะคะ
แจ้งมาในเพจง่ายกว่า แม่ไปเพจอย่าไปเพจอื่นนะคะเพจนี้นะคะเดี๋ยวจองอาบน้ำอ้าวพอมาถึงจองไว้แล้วนะคะจองช้างชื่ออะไรคะบอกชื่อช้างมาเอาไม่รู้จักนะคะช้างที่ไหนคะจองอาบน้ำกับปางอื่นแต่มาพักที่นี่นะ <laughs> เจอจุนกับมาม่าแน่
เออ
แอดมินไปหาพี่ทูไหมคะไปแม่เดี๋ยวไปหมดแหละนะคะ
อ๋อกินนมกินนมกินนม ตายตายกินนมกินนมกินนม
อาเจือ
อ๋อ
แม่แม่เอ็นดูน้องพ่อควานแดนสยามไม่สบายค่ะอ๋อเอ็นดู
น่ารัก ใช่ใช่ใช่ได้ข่าวอยู่
มีนาก็ย่อได้นะครับแต่ต้องมีของล่อย่อให้สวัสดีจ้า
จ้า
จ้า
อืมแค่เห็นกล้วยอะจ้า
จ้า
จะเหลือ มีน่าจะเหลือนะ
ขอบพระคุณดวงดาวทุกๆดวงเลยนะคะส่งมาให้กำลังใจกันแน่การดูแลช้างของเรานะคะก็จะมีช้างมารักษาตัวแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะเนื่องจากว่าเรามีโรงพยาบาลช้างอยู่ที่นี่นะคะซึ่งทำการรักษาช้างฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะคะสำหรับการดูแลช้างทั่วประเทศเลยนี่น้องช้างก็มารักษาที่นี่ได้
อ๋อ เจอจุนเจอจูน 4 เดือนนะคะแม่แม่
จุนจุนหายไวๆนะลูกเนี่ยทุกคนเป็นห่วงน้องนะคะ
เขาบอกว่าวันก่อนไปเที่ยวเจอไอ้ปอปอกับพี่จุ้ยทักไม่ทันเลยค่ะแม่กรี๊ดค่ะ
แม่กรี๊ดเลยแม่ถ้าเจอกรี๊ดใส่หน้าเลย
จะได้หัน
จะได้หัน
หันยังไว
แม่อย่าเกรงแม่อย่าอายนะคะแม่กรี๊ดออกมาเลยค่ะ ป้าป้าอย่างนั้นโอ้จะหันแม่แต่ถ้าแม่ยืนตื่นเต้นอ่ะหนูจะไม่เห็นแม่ไง <laughs> แม่กรี๊ดใส่เลยกรี๊ดใส่หน้าได้นะคะ ไปแอวหาส้มจุกได้วันใดพ้องเจ้าวันนี้โชว์ตัววันแรกนะเจ้า วันพุธเหรอ
วันพุธเสาร์อาทิตย์เนี้ยมา
<laughs> วันพุธโตยเสาร์อาทิตย์นี้โชว์ตัวแม่
แต่เสาร์อาทิตย์หน้าดูอีกท
บ่าย 2 โมงนะคะก่อนบ่าย2
ี
โมงแม่ต้องมาซื้อบัตรเข้าชมการแสดงแล้วก็แจ้งที่จุดจำหน่ายตั๋วว่าจะเข้าชมน้องมีนาเขาก็จะมีสแตมป์ที่บัตรให้แม่นะคะเป็นสัญลักษณ์ว่าคนนี้จะเข้าไปดูน้องมีนาทีนี้ก็ต้องสอบถามเลยว่ารถจะมารับตรงไหนกี่โมงเพื่อที่จะเข้าไปชมน้องมีนาด้านในนะคะเพราะว่าค่อนข้างไกลนะจุดที่น้องอยู่นะคะ สอบถามที่จุดจำหน่ายตั๋วทุกอย่างแม่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ one stop service นะคะ
โอ้โอ้
ช้างที่ป่วยตอนกลางคืนจะอยู่ในคอกหรือผูกไว้ในป่า
อะไรนะคะ แม่ตันน้อยเหรอคะ
เข้าไปข้างในนู่นเลยค่ะ
ตามถนนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ค่ะต้องไปข้างในนู่นเลยค่ะ
ตามถนนแล้วก็ ข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายข้ามสะพาน อ๋อตามถนนไปก่อนแล้วเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานค่ะถ้าข้ามสะพานปุ๊บก็ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ
ข้างในเลยค่ะ ตามเส้นทางไปเลยค่ะยาวมากอีกไกลอยู่
ค่ะ
แม่ตาน้อยค่ะแม่ตาน้อย
ถ้าเจอแยกให้ข้ามสะพานนะคะเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้อะไรอะอาหารเหรออ๋ออาหารอันนี้เอาไปทำอะไรสอนเด็กน้อยเหรอ อ๋อเอาให้น้องเจอจุนเหรอคุณเดชจะมาอยู่ที่โคชบาลวันไหนคะตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการในเรื่องของเอกสารตามกฎหมายนะคะเพราะว่าขุนเดชเป็นช้างในความดูแลของกรมอุดเนาะ
แม่น้องจุนกินผลไม้ได้บ่ แม่น้องจุนกินผลไม้ได้ไหม
กินได้กินได้ กินได้หมดแม่
เดี๋ยวเราฝากให้ซังกุงเอามาให้เนาะ
เดี๋ยวให้ซังกุงเอามาส่งให้แม่โมนา
แม่ถ้าอยากจะให้แม่ก็ inbox มาในแฟนเพจแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
แม่โมนาแม่น้อง อะไรนะเจือจุ
ใช่
นที่คอกช้างน้อยนะคะ
แม่น้องเจือจุนที่คอกช้างน้อยเดี๋ยวเราจะไม่งั้นก็เขียนว่าแม่น้องเจือจุนก็ได้ค่ะเดี๋ยวปปแจ้งซังกุงให้ว่าแม่น้องเจือจุนก็คืออยู่ที่คอกน้องแสนหวาน
เออ
ใช
ใช่
ตาข้างขวาเป็นฝ้าชัดมากเป็นฝ้าทั้งตาดำเลยอ่ะ
่
ฉันเป็นห่วงจังเลยเพราะว่าน้องเล็กมาก
อ๋อไอพี่ควานเล่นด้วยแน่เออตัวเท่านี้พี่ควานแน่
ตัวน้อยพี่ควานก็ตัวน้อยตัวนี้
น่ารักจังเลย
พี่ควานไซส์นี้นี่ฉันอุ้มได้เลยนะเธอ <laughs> ตัวเล็กมาก พี่ควานตัวเล็กมาก
โอ้โอ้ขอไหนขอไหน
ขาวมากเธอมันไม่ได้ลดลงเลยพี่จุ้ยขาวกว่าเดิมอีก
อ๋อไอ
ถ้าผ้าดียัง
วันนั้นยังขาวใสๆนะวันนี้ขาวขุ่นเลยอะ
ถ้ายังเหลือข้างหนึ่งก็ยังโอเคอ่ะ
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นกระตุย
ดี
ขอ
ดีกว่าบอดสองข้างนะ
สเต็มเซลล์
ให้สเต็มเซลล์รักษาน้องได้
มันดีกว่าบอดสองข้างนะ
แต่ก็จริง
วันนั้นเพิ่งคุยกันอบรมกันเรื่องสเต็มเซลล์กันอยู่
แต่สเต็มเซลล์นี่ผลจากการที่หมอเอาผลงานวิจัยวันนั้นมาให้ดูคือ เลิศอยู่นะถ้าฉีด
ดีมากนะ
ในช่วงแรกที่เป็นน่ะทันอยู่ เนี่ยแต่ว่าถ้าแบบเป็นเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อันนี้วันนี้ก็เลยวันนั้นก็เลยถามเขาไงว่าน้องเป็นมากี่วันแล้วคะบอกนี่เพิ่งวันที่4ค่ะเมื่อเช้ายังไม่เต็มดวงอย่างนี้เลยนะคะเมื่อเช้ายังเป็นแค่แบบเหมือนเกือบครึ่งเอง
อืม
แต่พอมาถึงเราก็คือแบบเป็นฝ้าขาวทั้งตาดำแล้วอ่ะ เอ็นดูมาก
ขอให้น้องหายไวๆนะคะ เออ
ไปหาลันลัน
ไปหา